นี่เด้ดึงแม่เศรนี่มักจักมือเลยนี่เกิดเติมแล้วเนาะถหากมาตองเอาเดี๋ยวนี้เนาะลาตองเป็นยัไงเลยเดอศาสตร์เนาะ กับทักทายสบายดีแล้ะก้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามและกรฮับส้มเป็นกำลังใจให้กับซองบะเพชรแสนสนะมวันนี้คอยกะสีมาไทย วิธีหรือว่าหีดคองประเพณีถ่ายเธอพ่อแม่พี่น้องเบิ้งสำหรับท่านเลยที่ยังไม่เคยเห็นนะอันนี้คือเป็นการเลี้ยงหอ่อเลี้ยงอ่าเลี้ยงหอ่อหรือว่าเลี้ยงห้องอีแบบนึงก็จกักห้องอีแบบเลยแถวบ้านก็จะห้องว่าเลี้ยงหอ่อก้อนเยอะอันเกี่ยวเข้าแล้วละ่ะเยอะอาไปปั้นหรือเยอะอไปฟาดล่ะต้องได้เลี้ยงห่อสิก้อนจังเอาไปปั้นเอาไปฟาดได้พี่น้องเอง๋เขียนว่าเ มีเลี้ยงห่อเสียก่อนละเห็นว่าเซออันนั้นแหละมันมีมีเหตุนะก็ต้องได้เลี้ยงคูปป่ปีตามฤดูกาลเ,เก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ต้องเลี้ยงหอ,อก่อนบรรยากาศดอนหอบ้านนี่กะน,นี่แหละพี่น้องเลยเป็นดงดงแบบตองไม่ได้เลยนะคนกะมาลาย,ยู่คนกันเลยเมื่อบ,บ้านและแต่อิงตามผู้เยอะมากแบบเฮิร์และคนเห็นว่าเจอมา เฮิรเลิ้อมีมากก็ได้พี่น้องก็แต่เขาเฮ็ดเราแบบเราต้มเราไห้มานะเก็บเขาแต่ละเฮิรนแต่ละเฮิรนล่ละพาเดี๋ยวมาเอาไก่เอาไปเหลือมา้ายๆแบบบะแล้วก็ได้มาเล้งนะแต่ละปีนะใก่ดกหมดละเอามาพีกะสิเป็ดมืดๆได้น้อยนึงนะเนื่องจากแถวนี้โคมไม้หลายหาเขาัมาก อยู่นอกอันเด้สวัสดีหากมาวันหักอ่หากมาหากมาฮอดเลยเด้กิดวันบ้าอันนั้นได้อะไรนะบ้าว่ากี่รถอันนะเสียงรถคือเดียวเนาะนี่กับมีต่อมากระบ้าต่อเพื่อนี้ไล้เนาะตามเบิงบ้าเนี่ยต่อมาคางเนี่ได้แมนเลยเฮ็ดแล้วแล้วมาข้างจ้ะนะยังฮะมาข้างเอามาต่อเฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดได้ไปเอาอยู่หน้าไปเอาอยู่หน้า นักเขยนกับมาฟาวอยู่นอนี่กีฬาคนอย่เคือนงเขยนอยู่ได้นี่ก็ได้ไม,ม้ไห่ทั้งหมดแถวนี้นอเอามาบ้าข <c oughs> อ,อกอดพอกลรินได้แบบนี้นะ เหีนก็ยังมีไปเหียนด้วยมาหยันมานก็บ้าบ่เขามาข้างไม่มีผู้ดนเนาะไร์มีเซหรือมัมีมาข้างมาข้างมันมีเล่า แต่ก่อนมีอีหลังหนึ่งแต่ไฟไหมอันนี้เอ็ดไหมนะหอพุทธาแต่ก่อนอยู่พูนวัดตะกอนนะตัวไฟไหมนี่เฉยอยู่นี่แหละแต่มาผมมามาแต่หึงบ่มากแต่หึงบวะหึงเติบแล้วถอยเติบแล้วไก่ใช่ไม่ถืออยู่ปะปัง อันนี้บอกเรามักมักจักมือเลยนี่เตแล้วาก็มาตองเอาเดี๋ยวนี้เนาะเป็นไเลยหลดสาสตร์เนาะเจ่ามัดนักก็เป็ธรรมดาเนาะยังไม่เคยกินจักเถอเลย่ย Ừ, no. <S S b b um> no กินง uh ่ายเนาะง่ายได้หวานๆส้มแดงน้อยนึงให้ายแบบน้ำพึ่งอ่อแบบรสชาติน้ำพึ่งน้อยอยู่มีเป็นตะเมาเนาะบัดเมาได้อืมบัดเมาแล้วเบิ้งเอาด้วยเจ้าบัดเมาแล้วแอกแล้วบ่กินง่ายขนาด ทางพีกำลังโคใกล้โคไปเลยนี่แหละพี่น้องเลยโ้เล้งเกินเขากินที่นี่แซ่บได้คือน้ำคือกินน้ำพิงนี่ก็าเรียกนะคือน้ำพิงบ่อยเอ้อส้มๆหวานๆน่อยนึงเนื้อน้ำลายน้ำข่าวละมาเชื่อหมดทุนนี่เนีแซ่บอยู่แซ่บอยู่ได้เพราะว่าน่ากินเครื่องจอกนี่น่าจะเมาได้เนาะลอกแล้วเมาความชุน โอมมัชามนะไอกินเ้าได้เลยเหมข้อแล้วก็ะแหมขอกินแล้วกันเขาเสื้อน้ำตาลน้ำบอลน้องเบดิเซอร์อะไรมันคือเยาวันหวานน้องแองเสืรอแองน้องกะมีปกติเนรินมาข้างผมนะเดมาข้างแต่ยังมีมีเสื้อเด มะข้างก็มีแม้นมะข้างแบบมะข้างยางนะี่มะข้างเฮ็ดเอาอันนี้นะน้อยใหญ่แล้ใหญ่เปรบ <c oughs> มีแต่หน่วยน้อยทั้งหมดน,นี่เนาะ <c oughs> เสื้อแบบนี้เจ็บมือเสื้อแบบนี้หา <c oughs> เสื้ออีลงเขียวใช่กันห <c oughs> ันมึงดูเสือข้ามะข้างนี่ กินมาเช้าซับน้อยนึงยันเตะแ,แล้วตามเบิ้งเนี่ยหางเก่าเด้คนกทะทาย่อยมาได้เรื่อยกะยังมามีมดพี่น้องเนียปีกายนี่หลายกว่านี้แต่ปีกายนี่สแลงว่าน่าจะไปได้ถ่ายเขาเบิ้งนะแต่ปีนี้ก็เลยถ่ายเขาเบิ้งปีกายนี่เขาเจะเปิดตู้ได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายนอกจากการเลี้ยงหอกมี บบเรียนสามใบพี่น้องเลยแต่มีแต่แบบนี้แหละเอาแล้วบอผมมาก ลอกหรือเปล่ามีลอกมีลองกินไม่ได้เอาเลยมอนคอเอะไรนั่นกินไม่ได้อันนี้ได้กินไม่ได้เลยเนาะหวานเนาะกินแล้วยังติดปลาอยู่คล้ายๆกินน้ำผึ้งหาจักบัดเมาแล้วสิเมานเนาะคล้าเนาะกินตาไม่ได้น้องกินน้ำไม่ได้แต่กินน้ำได้นี่ปั๊กเอาจักอันกระตุกกาะเสือนึงเนาะยกมาเดี๋ยวโลดวู้ยไม่ให้ได้ไม่ได้โลดนะ

สงสงรับ่่ชกใจลงแล้วชกใจั้งคนก็ขึ้นกันนะนะคลิปคนก็คักเลยคนเลยสี่ร้สมยตัดเส้นไม่หีกก็แล้วกน เอ้าถือเชนเอาแพลวผักหอมเอามาสัวไก่ไก่จะต้มวันนี้ก็หลายโตัทใชไหมเพราะว่าคุ้มละโตเมื่อบานนี้มีสาวคุ้มกับฮอตสาวโตคนละสิบเจ็ดบ่เมื่อบานนี้นะสิบเจ็ดคุ้มกับสิบเจ็ดโตไก่กันเออ สิบเจ็ดโตไก่นะไก่คุ้มนะโตฮะถูกขอเหล้ากินเสืท้องกันเป็นนั่นละวุ้นกับมามาเล็กห่อบ่าวุ้นฮะ <c oughs> เออเตะสมนี้เสียโปกินเลยกินนมีปิ้นแล้วสมนี้เสืเสือหลังตีนบอคอยเสือมีอันเคยลินอยู่ไดผู้นังนี่ฮโน้อเอสอันเสือลังตีนนี่นะคิดบึง มันมีมาเช็ดตามดินแต่มันมันล่อยอะไรโค้ชี่บบนี้นะโเ้ยลูกเอาน้ำึงนี้มีโฮ้ยอยู่นี่เนาะคอยก็ไม่ได้เห็นจากเธอเลยมีซูล่งมาทางนี้นะโฮยใหญ่เติบเป็นน่องพี่น้องแต่หาอยู่หากินไม่ได้แถวนี้นะมันเป็น คล้ายๆแบบป้าสงวนสารพูตาเอาพี่เลยไม่ได้แถวนี้นะีเลยนะลกเอามาจากจอกหนึ่งเธอผู้นี้นี่เอาไปเยี่ยมไปเชื่อดีนะกินกับป้าพู่ได้เบมืนี้นกินกับป้าวะาล้วกินอยู่นี่แหละป้าก็เด๋ยวนะนี่ เอายกยคนละป้าได้ยกบัดเดียวแม่ได้ขาดมุมพอมนี้ถึงนึงกะแทะแทะแล้วไงก๊อกป้าแล้วโรคตัวเห็นนี่ถาว่ามาตัวเห็นนี่นึกว่าต้มเป็นโตแกงแดบวต้มหม้อใหญ่ขนาดนู้นแม่เป่งโนเป็นทงมุดบ่อไหน เตอาอ้งหนึ่งทั้งโน่งหนึ่งไก่หลายต,ต,ายยต,ตัวไก่สิบเจ็ดตัวอันนี้คือเลี้ยงหอปกติแต่ละปีพี่น้องเขีนว่าเซอร์แก้บะแก,ะแกะ้พ่เลอนี่เขีนว่าเซอร์บะ ควายก็ได้แก้ควายบ,บ้าโง่ก็ได้เอาโง่ามาได้มาเสิร์ฟแก่นะแต่อันนี้อันเฮ็ดประเภทนี้แต่ละปีจะซื้อก็เลยมีแต่ไก่นะเก็บแต่ละคุมค้มมาเสิร์ฟคุ้มมีสิบเจ็ดคุม้มก็สิบเจ็ดโตอันนี้ก็ได้เมดบ้านมีแต่สิบเจ็ดคุ้มมึงเด้แถวนี้นี่ซักซิด วเอรอนั้นก็ได้เอ็เพอร์พิษเด็กกบ่ได้ได้วเสยอยูบานนี่ก็ได้อปลาเลยได้ได้อันนี้บ่ชื่อขาเออชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน้องงจ้นัลจิ้นฮันโอ้เซีบจุบเอลินมืดเลืตะคู่ทางฟูกก็เลืตะมอมาหลายคนขนาด ยูทูบเบอร์ถึงมืดแถวนี้เนาะมาตูดมาตูดเนาะต้องลานมือไนะผมก็พูดอันกินลายมาเนี่เนาะนี่ไปลุกหาเฮ็ยบดันเฮ็ยบย่างยี่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ปิดซาได้เด็กว่าที่ขึ้นถึงเจ็บแรกอันนี้นะขึ้นว่าอันขึ้นว่ามีน้อยเลยมันหักลืมเขียนขึ้นหาเสื้อกล้ามนี่เย็บตามหอนี่เต็มมืดประสาทประสาท์แน่เลยประชาร์กำหอนเนาะหอนดอก ฮอนดอนี ini, í, planet, de, kita, ่ก็สำคัญนะป้าบุงกท่าก้อนย่าซอกเด้มีอาวิยูละยาปุกท่าเชก้อนชมอนโมทามาสามทาสามเชนี่กะมักง่ายมักพเือนี่มันฟูยแล้วคอยเอาสายส่งนะเอามาหันนี่เด้ดึงไหมเนี่ ไ้ตับหลุดถึงโทรศัพท์เม่อกี้น <beginning> <world> ่ม <énormément of the world> ีเกาะกันบางนุงเกาะมายังดีเนาะตอนนี้มีผู้ชายยันหน้าแข้งขาดดีหน้าแข้งหน้าแข้ง แบนี่ยักกระดุกยมันงมาตาม,มาาาส่ใหญ่ตัวสิ้งลง้น,นี้โลให้กท้าให้มันเย็นแล้วเอาเครื่องหอมลงท่านได้ปุ่งท่านได้ซุปนะอ่าบพงษ์ถือ,อยูบะไก่บะเนี่ยอูอโยม,มีถือมีมีซีงงนหนึทษ <laughs> แห้งกินละเขากินเวานี่ชูอนี่ชู้ๆไหนผมมาลินมากับบาเคยยืฮายไฮาโผแล้วผมมากัน

มีกูลตะเก้าเองนะันนี่ยอันนี้สิเป็นพิธีเอาเมื่อบ้านเอาเมื่อส่งยืเหนเจ้าจำแบบมีเจ้าจำนะ ยอะน่นะมลบ่สาบะบางสุบางันมีไมือมือได้มันยังนยังนูนแล้วนะเนะและาทำ้างไมังนอเอามาข้างง่ายมาเสื้อนี้ซับกบี่ตยมาวันนี้เป็นยังไงมาเฮเลยหน่อยหน่อย พวกล่นเพื่ออะไรลุ่นเล่าอต้นกินตีนแล้ววันนี้ต้นกนตีนล้ันนี้ต้นกินตีนแล้ววันนี้้นก่นล้วตนนีต้ตนแล้ววนกี้ตีนกินตแล้ววกนนนกิน้ันนาะ

ลาบจักอันสว่าไก่ใหญ่พาเดียวเล้งพาเดียวกินแบบน,นี้กินข้าวกินน้ำอีมนี่กามีแต่เอาประจํามือส่งแนวเลยบุกพอกามีหุ่จักแล้วก็เป็นอันเซตพิธีนะเมากับสิได้พาเดียวแยกย้ายแบบนี้นะมือเพิ่นเพิ่นมั่นกําลังยายผพาเข้าพี่น้องอยากพาเข้าแล้วแล้วก็กินข้าวคือว้าวแล้วสิได้เดินทาง เมื่อเฮินพเพื่อนมั่นหาเฮ็ดเวเฮ็ดงานบันนี้กะเเลีงหอแล้วแล้วกับบันนี้กะมีแต่เข้ากับปันไดเป็นที่มห้อยนะพูเลยแล้วก็ได้เยอฟาดก็ฟาดบันนี้ก็ได้ อย่าเฝ้าเลยวบอ๊อย่าเฝ้าแล้บ่๊ะกระซำใหญ่นะตูดเขานำเอาเพลิดมาลนี่งละนั่งอะไรอยู่เราบอ๊พลิดบอ๊ะทุเร่าหน่อยแล้ววันนี้มือบอะวันนี้มือแล้ววันนี้แล้วแล้วมือแล้ววันนี้เนาะแยกย้ายเดี๋ยวมือวันนี้เก็บเครื่องเก็บกล่อง เรากหอยี <Wheel of fabric> yeah! ่ในหอก็มีเนาะเออในคุุมในหอโลดหอมาเฮลูกคุุมบอดูคุุมมีมาเนาะแต่ทางห้้จะชูลก็รอดเลิ่ชูกี้ เทลเลชูไปอันได้ก่อนไป้กิเพลินจ้ะบอกินข้าวอิ่มแล้วยังมาญาติเดียวอยู่อันนี้นะเออนำนำหงเขาเนาะเออมันจะกลนนตัวนี้นะไปเอ้กินได้เกกไปื่อนเอาดูยกมดบเดียวดไม ก้อนนำหลังเราอันนี้ก็กินตะเหงิงหากะนเยอะซึมๆ <N am il ana> กินง่ายเราเราโถเราอยู่กลนเชื่ <N am il ana> อไหมมันตะบันเราโทถเฮ้ยทุกคนวันนี้กับสมเฮากับสิได้พาเดียวเดินทางเอาเพลินแล้วได้สำหรับคลิปนี้กัสิได้ขอฝากเพียงสเสมอเลยขอขออ้อมูลกดเข้าลยนะสำหรับการติดตามและรับสม้มเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอนะขอบกันไหม